กระโปรงยีนมาแล้วจ้า
เจ๊
มันจะดูกล้องเลย สวยนะ อืมงอยมึงจิ้มกูคัน นี่นะกระโปรงยีนมาแล้วจ้า
ลูกค้ากระโปรงยีนค่ะกระโปรงยีนญี่ปุ่นป้ายวิวไหนใครรอ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
ไหนใครรอ อะไรจ๊ะ
สวยมาก สวย ซาร่า
นะ เดี๋ยวซาร่าก่อนเลยเดี๋ยวสิรีบเหรอ
ไม่เห็น
แม่จ๋า
แรก
เดี๋ยวดูว่าออกอะไรมั่ง
ใช่
นะรายการสองร้อยแอดมินลงหรือยังไม่แน่ใจดูน้องรีวิวไปก่อน
แฟนปะ แฟนไหม
แขวนค่ะพี่
โอเค
นะตัวนี้ป้ายวิวนะลูกค้าน่ารักมาก cutting สวย
นี่
อะไรคะ
อะไรไม่รู้สวยมาก
ตอนลูกค้ามันน่ารักนะดูดิงานญี่ปุ่นอ่ะมันดีตรงนี้แหละ
ไม่กิฟไม่กิฟไม่กิฟ
ใครเอาลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ออกอะไรบ้างไม่รู้ไหนซาร่าไปไหนแล้ว
นี่ซาร่าอยู่นี่ ยังไม่โชว์
ยังไม่โชว์ลูกค้าค่อยๆไล่ดูนะ
นี่สวยมากดูดิ
กระสอบมันปนแบรนด์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ จี ยู Uniqlo เขาเยอะมาก อันนี้ทรงสอบนะแล้วก็อันนี้ทรงบานมีทุกทรงนะคะ
ยาว
ใส่แล้วสวยกระโปรงยีนที่เข้าได้กับเสื้อทุกประเภทอยู่แล้ว
เอิร์ด
ลูกค้าจะใส่สไตล์ไหนก็ได้เอิร์ธ
เอิร์ด
เอิร์ธ จี ยู Uniqlo Zara เอช แอนด์ เอ็ม มีแน่นอนนะคะลูกค้า
นี่สีเข้มมากดูดิ
ทรงสวยส่วนใหญ่น่ะเวลาเขาทำเขาชอบทำเอว small ข้างหลังด้วยเพื่อให้เก็บทรงแล้วดูเข้ารูปนะคะ
โอนาวี
ไหน มั่วว่ะ Olive and Olive สวยเฮ้ย มันหัวเราะ
เห็นโอไม่ได้โอหมดอะบอก
มันหัวเราะอะ <laughs> สวยลูกค้าสวยมากใครรับไหมคะสี่พันห้า
นี่สวย
เอ้ยไม่ใช่ขอโทษขอโทษสามพันห้าลูกค้า
สามพันห้าซื้อสองลดห้าร้อยครับผม
เอาซื้อสองลดห้าร้อยให้ด้วยเหรอ
โอ้โห
สามพันห้าพอค่ะตัวนี้งานญี่ปุ่นป้ายวิวนะพี่นะ
ดูดิใหม่คลิปเลยนะ
ไม่กิฟสวยนี่แอบใส่ของลูกค้าแล้วหนึ่งส่วนตัวชอบสีอย่างนี้นะเขาเรียกสีอะไรนะเจสีฟอกปะ สีฟอก
โอ้โหดูตัวนี้ก่อน
โอ้ยอันนี้น่ารักโอ้ย
ดู วินเทจ
ลูกค้าอยากลองใส่ให้หมดทุกตัวมันน่ารักอ่ะ
อะไรอะแบรนด์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกผ่านไปก่อน
อ่านไว้ก่อน
ผ่านไหม
ไหน
ไม่รู้แบรนด์อะไรเนี่ยแบรนด์เนี่ยเขาขึ้นห้าง
ใส่แล้วสวยนะไหนอะไรนี่แบรนด์เขาขึ้นให้ละอันนี้
ครับ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม โอ้โห
อยากได้สาวอวบ
สาวอวบอันไหนพี่กระโปรงยีนใช่ไหม สาวอวบหลังปีใหม่ไป เสื้อหรือเดรสสาวอวบจ๊ะ
โอ้ยใหม่ก็ใหม่ก็มาวินเทจใหม่
อุ้ยวันนี้พี่เดรสสาวอวบเข้าเยอะมาก
โอนาวีไม่ใช่
อยากเปิดอยู่เหมือนกันนะ ห้าพันนะพี่นะ วันนี้ติดตัวเล็กไปงานโรงเรียน
โอ้โหดูกระเป๋าก่อน
โอ้ยน่ารัก มันเก๋กูดอย่างงานญี่ปุ่นอ่ะมันมันสวยละมุนอืมมัน
ดูก่อน ดูก่อน มันละมุน
ไม่รู้จะบอกว่าอะไร ลูกค้า มันละมุนอันเนี้ยคือลูกค้าขายแบบวัยรุ่นไปเลยนะ
อืมวัยรุ่นออกเยอะใช่
จากกลุ่ม จากกลุ่มตลาดวัยรุ่นแล้วตอนนี้กระโปรงยีนคือขายดีมาก ที่ขายได้ทุกตัว
ดูดิ
นะคะ ขายได้ทุกตัว
แบรนด์ก็เยอะสีก็สด
ญี่ปุ่นน่ะ มันข้อดีของเขาคือเขามีความละเอียด ตรงที่เขาจะทำ cutting อ่ะ เข้ากับบ้านเรานะคะ เวลาใส่มันจะเก็บทรงสวย ไม่ว่าจะเป็นสะโพกหรือเอวอ่ะ เขาจะทำเอวธรรมดาแต่ข้างหลังเขาชอบ smock เอาไว้
ดูดิข่าวจวกงานนี้เป็นของคุณนะครับ
เดี๋ยวหนูนับจำนวนให้นะ อันนี้ไม่แน่ใจ
อะไรไม่รู้
ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวนับให้อีกที
แบรนด์อะไร อ๋อโออะไรนะ
โอลีฟไงก็เมื่อกี้ก็โอไปรอบนึงโออีกแล้ว
โอลี
โสภาทนไม่ไหวแล้วนะ อันนี้เอาผูกมาทำไมอ่ะให้หน่อย
โอ้โหจียูอันนี้ไม่ต้องถามแล้วผมไม่ถามแล้ว <laughs> เดี๋ยวจียู
โอ้ยตัวเบลอเลย จียูสีเข้มมาก อันนี้มีห้าหกร้อยนะค่ะ
โอ้ไม่ไม่ตามอ่ะ
โอ้โห
ไม่แพงไม่แพงสวย
โอ้ยเห็นไหมอันนี้ทรงสอบ ใส่แล้วแบบว่าขอบๆนิดนึง
เฮ้ย พอดูแบรนด์แล้วมันอ่ะ
ต้องทำมืออย่างนี้ด้วยนะถ่ายรูป อีกี้ค่ะอีกี้
สวยดูดิคาจวกเลย
เฮ้ยน่ารัก เนี่ยใส่แล้วดูเป็นผู้ดีทันทีเลยลูกค้าค่ะ อันนี้แบรนด์ local นะคะ ใส่แล้วผู้ดีเลยอ่ะ เห็นไหม เฮ้ย ลูกค้านี่หนูแขวนได้หมดทุกตัวละเอาจริง คือของมันน่ารักมากอ่ะ
แฟนเยอะก็ช่วย
ไหมพรมมีแบ่งขายห้าสิบตัวไหมคะ
ไหมพรมเรา น้องขายยกกระสอบหมดเลยพี่จ๋า
อืมราคาถูกๆเองครับผม
มาเรา เหตุผลที่เราไม่ได้ขายงานแบ่งอ่ะใดๆคืออยากให้ลูกค้าน่ะมั่นใจว่าร้านเราอ่ะไม่มีการดึงหัวออกนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะพี่เอาไปเลยหัวทั้งกระสอบอ่ะแล้วงานกระสอบจะถูกกว่างานแบ่ง
สีเข้มมากดู
นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดพี่เอางานแบ่งไว้นะ พี่จะมั่นใจได้ไงว่าพี่ได้หัวไปเต็มๆ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
จะเอาไปเลย
หนูจะไม่ทำไม่ทำแบ่งขาย
เออ เออ
นอกจากว่าลูกรีวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาตัดแบ่งเงี้ยได้ก็จะมีกอง
เอออีกแล้ว ใช่ปะ
สำหรับหน้าร้านแต่ว่าไหมพรมตอนนี้ไม่มี
E R E A R L
อะไร
เออ
มาสอนภาษาอังกฤษอะไรตอนนี้
ไม่รู้ ไม่ใช่อ่าน
หนึ่งกระสอบประมาณกี่ตัวคะไหมพรม
เดี๋ยวน้องนะไหมพรมถ้าเป็นไหมพรมแฟชั่นประมาณสองร้อยนะตอนนี้มีโปรนะคะพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองพันแถมหนึ่งบาท นี่ลูกค้าน่ารักจังเลยอ่ะ ดูดิ มา ใครเอาอุ้ยไม่มีใครเอากระโปรงหรอลูกค้ากระโปรงยีนหายากมากเลยนะมีคนถามหาป้ายวิวเนี่ยหนูเปิดแล้วนะ
แบรนด์อะไร แบรนด์อะไร ไม่ ไม่ ผมก็แปลกใจเลยวินเทจวะเนี่ย
แล้ววันนี้ของมาเยอะด้วย
ไปดูวินเทจวะเนี่ย
พี่จ๋า
น่ารักมาก
สวยคือจะบอกว่าร้านหยุดลูกค้าสามารถถามได้ตลอดนะ ลี วันหยุดลูกค้าถามถามได้ตลอด เราจะ standby ตอบคำถามให้พี่นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเซเว่น คือ standby อะตอบไม่ตอบอีกเรื่องนึง
อันนี้ไม่ขาดนะอันนี้เข้างานสไตล์เขา
ตอบแม่ตอบ มันเป็นสไตล์นะคะ
สไตล์เขา
จะทำให้เย็บเย็บมันเป็นสไตล์ ญี่ปุ่นเขาจะชอบทำประมาณนี้
ไม่ใช่งานผ้า
อันนี้สีสนิมเนี่ยลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเห็นไหม คนอ้วนก็มีเสื้อผ้าใส่แต่ไม่ต้องกลัว เล่นญี่ปุ่นได้ เอาเถอะกระโปรงญี่ปุ่นนางสวย
อืม เปิดต่อไหม
ได้อยู่ใช่ปะ
อย่างนี้เปิดต่อ
เพื่อนมาแล้วเหรอ
อย่างนี้เปิดต่อได้อ่านี่สวยมาก
เพื่อนมาแล้วลูกค้า มันเป็นสั้นปนยาวนะคะ มันเป็นสั้นปนยาว
ใช่แต่ส่วนมากยูมิซูยาวเยอะ
เฮ้ย น่ารัก อย่าบอกอย่างนั้น มันเป็นสั้นปนยาวลูกค้าไปลุ้นเอาเลยนะ
อ่าไปรุ่นเอา
มีใครรับลูกรีวิวไหมเดี๋ยวนับจำนวนให้นะคะ ใคร เอฟ ได้ก่อนได้ไปเลยนะ ลูกรีวิวหนูส่งฟรีซื้อสองลดห้าร้อยนะคะ วันนี้มาลงสดๆเลยนะคะ
กระดุมเยอะ
รายการไม่แน่ใจว่าแอดมินแจ้งรายการไปหรือยัง ลูกค้าสามารถร่วมรายการอื่นได้นะคะ
โอ้
ไม่จำเป็นต้องซื้ออย่างเดียวเนาะ
ทำไมกระเป๋าน่ารักน่ารักเลย
โปรโมชั่นนี้ทำยาวๆไปเลยค่ะ แล้วก็บางตัวอาจจะมีลดสามร้อยแล้ว
ดูดิกระเป๋าน่ารัก
เนี่ยลูกค้าเนี่ยพวกนี้แบรนด์โลโก้เขานะคะ
ลูกเล่นเยอะ
แบรนด์ของญี่ปุ่นเขา
เออไม่รู้แบรนด์อะไรดิ
แบรนด์ของบ้านเขา ซึ่งตัวใหญ่มี ตัวเล็กมี เป็นกระสอบคละไซส์ ไม่ได้มีแต่ตัวเล็ก ไม่ต้องห่วงว่า เฮ้ย เอาเปิดไปกระสอบญี่ปุ่นมีแต่ตัวเล็กๆพี่ขายไม่ได้เดี๋ยวจ้ะ นี่จ้ะ นี่น้องใส่ได้คนครึ่ง
อันนี้ Uniqlo
สวยนะแขวนไว้ได้ด้วย เพราะว่ามันใหญ่เกิน
เออแบรนด์อะไรนี่
โอ้ย เอ็ดวินค่ะลูกค้า นี่
อันนี้ Uniqlo
จียู นี่เอ็ดวิน แบรนด์นี่
อ่ะสู้
มาสิ เอ็ดวินกี่บาท มาสิ
Uniqlo Uniqlo นี่ก็แพงนะพี่
อุ้ย ดีอ่ะ แม่เอาสิ ดีนะ เนี่ย อุ้ย เอาเถอะ ดู นี่เอ็ดวินจ้ะ เฮ้ย สวยอ่ะ สาว
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
สาวเจ้าเอาไปเปิดกับแอดมินคนละลูก
สันปุ่นยาวนะครับนี่
ใส่กันเอง มันน่ารักลูกค้า เนี่ย อย่างว่าน่ะ ญี่ปุ่นเขา cutting เขาดีไง cutting ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อาโกโก้อาโกอะไร
อะไร นิโก้ค่ะลูก
โอมิโก้
น้ำมันอาโกโก้ ลูกค้านี่ก็แบรนด์อีกอันหนึ่งที่ดังเหมือนกันนะคะตัวนิโก้
โก้ไม่ใช่อะไร
น่ารักมาก เอ้ย ออก ออกทุกแบรนด์เหมือนกันนะ ออกทุกแบรนด์เหมือนกันนะ นี่นิโก้ค่ะ ใส่ยังไง เป็นทรงแบบเหมือนหางปลาเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย คูลอด
กุหลาบอาโก
มานะ แถมมาหนึ่ง คูลอด
เฮ้ยสวยนะพี่งานนี้สวยเลย
สวยดิ
ไม่เอาเดี๋ยวผมเอานะก็ได้นะบอย
อ่านอ่านไม่ออกลูกค้าอ่านไม่ออก สวยมาก
ไม่เอาเดี๋ยวเจเอาไปใส่
สะอาดจังเลย เนี่ย ดูดีอ่ะ
<laughs> ทีนี้ไม่ได้นะ
ลูกค้างานญี่ปุ่นอ่ะ ตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนะสำหรับงานกระโปรงยีนนะคะ
อะไรไม่รู้ แบรนด์อะไรไม่รู้ตัวสวยมาก
ถามว่าค่าอ่านออกแล้วถามจริง
ไม่สไตล์เขาทำแบบดูดิซีไอ
จียู ใส่ยังไง
สี่เหลี่ยม
ใส่ยังไง
สวย
นี่เหรอ ไม่ใช่ อย่างนี้
โอ้โหอะไรเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องทามหรอก
ซาร่า ซาร่ามาแล้วสอง
<laughs> สีเข้มมาก
ซาร่านี่เบอร์แบบเฮ้ย หวานนะ ดูสิ อยู่นี้ก็เป็นสาวหวานมาเลยอ่ะ ไหนขอดูสิคะ
โอ้พี่ใส่ได้เอลพี่พอดีเลย
ยังไงคะ ยังไง
ซาร่านะฮะเนี่ยโอ้โห
ได้หลุดค่ะแม่ เนี่ยเรารีวิวของจริง เราก็สอยออกมาแล้วได้เขาหลุดจริงๆ ลูกค้าไปซ่อมเอานะคะ
อะไรไม่รู้แบรนด์อะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ผ่านไปก่อน
นี่น่ารัก น่ารักมาก
โอ้ยสีสดมาก
โยนมั่วเลย สีขาวไม่แขวนแล้วเนาะแขวนเยอะ
ดูดิ
ลูกค้าหนูแขวนให้ดูให้พี่ดูว่าสีผ้ามันออกประมาณไหนเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ขาดสไตล์
แล้วก็ออกประมาณออกแนวอะไรบ้าง แค่นั้นเอง
อ่าตัวต้มตัวต้ม
หนูโยนโยนไปมั่วซั่ว อันนี้เราใช้สายตาแค่เราสองคนนะ บางทีตัวสวยหนูอาจจะโยนไปทางนี้ก็ได้
ถอดให้หมดก่อน
เพราะว่าเรามองความสวยไม่เหมือนกันเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนี่ไซส์อะไรวะเนี่ย เอ็กซ์ แอล
อะไรไอไออะไรไม่
ซี ยู เอ็กซ์ แอล เห็นเปล่า สีเข้มมาก
เนี่ย แบรนด์เนี่ยพี่เคยบอกอยู่จำ
อะไร อิกะ
ดูน่ารัก
ไม่รู้ อิกะเนี่ยลูกค้าน่ารัก อันนี้ทรงหางปลาตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังฮิต
โอ้ยไม่ต้องถามหรอกแบรนด์นี้
อะไรอ่ะ
ที่อยู่
อันนี้ตอนแรกตอนนี้ญี่ปุ่นเขากำลังฮิตทรงแบบนี้พี่
แบรนด์ออกเยอะนะ
ทรงหางปลาแบบเนี้ย
ใครไม่เอานี้เสียใจเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีคนเอาหรอก
แบรนด์ออกเยอะจะตาย
งอนละไม่เปิดแล้วกลับบ้านละ
สวยด้วย
ออกดีทรงสวย
มาแย่งกันทีหลังไม่ให้แล้วนะ
เดี๋ยว ใช่แย่งกันที่หลังไม่ให้ คือแล้วเราจะให้ใคร
ไม่รู้ว่าดิดู
<laughs>
ดูดิดูแบรนด์ดูแบรนด์ดูแบรนด์เอช
โอ้
แอนด์ เอ็ม
เล่นตัวเลยนะแย่งทีหลังไม่ให้โอ้เล่นตัวไปอีกอ่ะไม่เป็นไรชมไปก่อนวันนี้คือมันเป็นเป็นกระสอบแรกที่เราเพิ่งเปิดเนาะ
ดู
ปกติเราไม่เปิดเพราะว่ามันมีน้อย แต่วันนี้มีเยอะ
มีเยอะดูดิ
มีเยอะเลยต้องเปิด
ต้องเลิกต้องเลิกอยู่แล้วน้อง
ทุกที่มาสองสามตัวสองไอ้สองสามลูกสองสามลูกไม่ได้เปิดเลย
ๆอู้มาอีกแล้ว
อะไรอ่ะเอาซาร่ามาหลายตัวจังวันนี้
โอ้โห
มีซาร่าออกดีจังสามตัวซาร่า
อะไรเนี่ย
เอช แอนด์ เอ็ม เอ็ดวินวันนี้เอ็ดวินมาด้วย
ลาโกโลอะไร
ลีมา
นิโก
นิโกะค่ะ
เออนิโก
นิโกะแล้วก็อะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้
ข้างหลังนะอะไรนะ
หลังยอก หลังก๊อกเลยลูกค้าทุ่มทีเดียว
เอเอ็ม
นะ
ไม่รู้อะไร
ไว้น่ารักติดกระดุมดีๆดิพี่ มาเอาทีหลังนี่ งอนแล้วนะ เนี่ยลูกค้าไม่เฝ้าหน้าเพจเนาะแล้วก็บอกไม่แจ้งเตือน เนี่ย
ดู
งอนดีกว่า เดี๋ยวหายไปสักสิบวันละ
โอ้กระดุม
งอนละ
สองสี่หก
เดี๋ยวจะหายสักสิบวัน
แปดสิบสิบเอ็ด
เฮ้ย น่ารักตัวนี้น่ารักอ่ะ
กระดุมยังเยอะอ่ะ
ฮะ โอ้โหฝ่อเข้ามา เอ้ยแต่จะบอกว่าสั้นประมาณนี้ไม่ค่อยออกเนาะ สั้นสวยๆไม่ออกอย่างน่ารักเลยแม่ ปักค่ะ
ค่ะ
ชอบของปักสวยๆงามๆจังเลย น้องรู้สึกว่า
นี่เบอร์หนึ่ง
แล้วเขามีความพยายามอะ
งานมือหนึ่งเลย ดูป้าย
ใจกะ
น่ารัก
เขามีความพยายามมาดูดิน่ารัก เนี่ยแล้วคือรายละเอียดของญี่ปุ่นอ่ะจะต้องมีสมงสม็อกเอวให้มันเข้า เข้ารูปเข้ารอย
ดู น่ารัก
ใส่ไม่ได้แล้วเหรอ เต็มราวแล้วแม่จ๋า อ่ะ ใส่กับค่าคนละครึ่งดิ เล็กใหญ่มีนะ เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามีแต่เล็กอย่างเดียว เล็กใหญ่มี เห็นไหมคะ เออ
ใหญ่ใหญ่สุดเท่านี้แหละไม่ได้ใหญ่แค่นั้น
สวยค่ะ ใส่ไม่ได้อืม เพียงแต่ว่า ไซส์ใหญ่ๆมันอาจจะจำนวน
เนี่ยใหญ่สุด
ไม่ได้เท่ากับตัว ยู เอส เนาะ
คน
อ่ะ รีวิว ไม่พูดเยอะแล้วเจ็บคอแล้ว
ชอบเขาก็อยาก ก็อยากใส่สวยๆนี่เลย
ลูกค้าไม่เอา ไม่เอาก็กลับบ้านละ งอนงอนแบบหายไปสิบวันแล้วนะ
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
หายไปสิบวันเลยนะ
ว่าลูกนี้อยู่รอดได้ขนาดนี้
ลูกค้าคะ จะบอกว่าของอ่ะ อาจจะมีเข้าเรื่อยๆนะคะ ขนส่งหยุดอีกทีวันที่ ยี่สิบเก้าเลย
โอ้ย
มีกี่ตัวคะ
นะคะ เดี๋ยวหนูนับจำนวนให้ อันเนี้ย เราเพิ่งเปิดอ่ะ ลูกค้า ใจอ่ะ
ดูดิ โอ้จียูไอ
จ๋า
Uniqlo
ดูไปดูไปเลยนะ เราโชว์ทุกตัว เพราะฉะนั้นนะพี่ประมาณได้เลยว่ากระสอบต่อไปมันจะเป็นยังไง เนี่ยสวยจะตาย สีก็เข้มด้วย เนี่ยแล้วสม็อกเอวทนไม่ไหวละ ห้ามเอาเดี๋ยวจะเอา
ถามประสูงเท่าไหร่ด้วย สบาย
ใส่กางเกงยีนนี่ไงพี่นะ มันน่ารักหัวใหญ่ไปหน่อยวะ
สวยมากคุณ เออสวย
มันน่ารัก จะบอกว่าทรงอย่างเงี้ยใส่แล้วสวย
ไปเจอญี่ปุ่น
เขาเรียกทรงสอง ทรงดินสอ เห็นไหม หรือลูกค้าจะใส่ทรงบานก็ได้ แต่ตอนนี้ทรงนี้กำลังฮิต
ใช่ หางปลาก็มี
กำลังฮิตเลยนะคะ หลวมไปนิดนึง แต่ทรง ทรงสวย เนี่ยญี่ปุ่น ค่ะ เขาจะมีสม็อกเอว
แต่พาไม่หอมมากนะ
โอ้ทำไมไม่รู้อ่ะ ทำไมญี่ปุ่นป้ายวิวเขาทำอ๋อ ใส่สวยนะ เห็นปะ
น้องใหม่เพิ่งจะมาพี่แล้วก็หอม
เดินแบบ พี่ดีพี่ไร เร็วเข้า พวกเจ้า ลูกค้าจะตัดยอดส่งแล้วนะ ใครไม่เอาลูกรีวิวไปละ ส่งพรุ่งนี้ ขนส่งนะ หยุดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ขนส่งแจ้งว่าจะส่งถึงมือลูกค้าก่อนปีใหม่นะคะ
นี่
จะส่งถึงมือลูกค้าก่อนปีใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบแปด สั่งได้วันสุดท้ายแล้วนะ แล้วหยุดกันยาวเลยเขาจะเปิดส่งพี่ๆอีกทีก็นู่น
Uniqlo
วันที่สามเด้อ วันที่สามเปิดพร้อมกันทั่วประเทศ อุ้ยดูดิ งามนะแม่เนาะ ยืนเก๊กไปก่อนเผื่อใครอยากถ่ายรูป
นอนใจแตกเลยหยุดห้าวัน
สวยอ่ะ ฮะ ลูกค้าแบรนด์เยอะจังเลยอ่ะ เราผ้าดีเนอะ
เยอะด้วยนะพี่เยอะ
เออมันเยอะเดี๋ยวนับเลย โอ้ยหลัง หลังผ้า
Uniqlo อ่ะเยอะมาก
เองเจอ Uniqlo เยอะพี่เจอ
ดู
จี ยู เยอะ
กับซาลา
อันนี้เอาไว้ฉี่ได้
กับซาลา
อันนี้สวยอะแขวนไม่ได้แล้วหรอ ซาร่าสามตัว
ดูดู
มีลีมาด้วย นี่
เอช เอ็ม เอ็ม ก็เยอะ
เออสวยนี่ยืนเก๊กไว้ก่อนนะเผื่อแบบพี่แบบว่า
พี่มา
แคปงานไหนอย่าลืมนะญี่ปุ่นนะคะลูกค้า สามพันห้าร้อย นะจำนวนเดี๋ยวหนูนับแล้วเดี๋ยวหนูโพสต์หน้าข้างหน้าให้อันนี้ American Eagle
ห้างปลานี่ห้างปลา
เล็กใหญ่มีหมด เล็กใหญ่มีหมดสวยมากหุย
มาอีกแล้ว Uniqlo มาอีกแล้วดูดิมา Uniqlo อีกแล้ว
นี่เก็บเอาไปถ่ายรูปก่อนได้ปะเนี่ย
Uniqlo มาอีก ใช่
ผ้าสวยมากจริงๆนี่ได้หมดทุกตัวเลยเนี่ยพี่นี่
โอ้ดูดิ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ใส่ยังไงนี่น่ารัก
อะไรนะ เอชแอนด์เอ็ม
อะไรเอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกันนี่สองตัวเลย เราไม่แขวนแล้วเพราะว่ามันเต็มราว นี่ เอช แอนด์ เอ็ม สองตัวเลย
Uniqlo จี ยู เอช แอนด์ เอ็ม ออกเยอะมาก
เฮ้ยตั้งงานสามสิบห้าลูกให้หน่อย
คนของเปรี้ยวอ่ะ
ของคุณเปรี้ยวขึ้นเลย
นะบอกว่าพรุ่งนี้
เอาเขาโทรมาวันนี้เอาเลย ลูกค้าคะเหมาคันได้ตลอดนะเนี่ยวันนี้มี Lalamove ไม่ขึ้นนะคะเหมาคันขึ้นเหมาคันถ้าเป็นรถ Lalamove ได้สามสิบห้าลูกเต็มนะคะ แต่ถ้าเหมาคันร้อยลูกได้เลยใครอยากจะเหมาก็ได้เลยนะคะ
มาอีกแล้ว Uniqlo มาอีกแล้ว
ไปไปไป เดี๋ยวหนูนับจำนวนให้อ่ะกระโปรงยีนหมดแล้วไปดูที่ราวกันนะคะลูกค้าไปดูที่ราว
โปงญี่ปุ่น
เดี๋ยวนับจำนวนสวยมากสีแบบเข้มๆเลย
เข้มจัดประหลัดบอก
นะแต่ว่าแขวนได้ไม่ได้มาก
เอาดอกไม้นี่ตั้งตรงนี้
เห็นไหมสั้นปนยาวนะพี่นะ
คนนึงรอด้วยพี่
ไม่แบรนด์เยอะเชื่อเลยอยากให้เอาซื้อสองลดห้าร้อยเหมือนเดิมลูกค้าร่วมรายการอื่นได้นะคะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
รอด้วย